สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทดสอบ มีดเล่มนี้กันนะครับ เรายังอยู่ที่มีดเล่มนี้กันอยู่นะครับ ก็คือยังอยู่ที่ ปารังหวดนะครับ จะเห็นว่ามีร่องรอยการใช้งานแบบสมบุกสมบัน เพราะว่า ตั้งแต่ถ่ายทำมาหลายๆคลิปนะครับ ตั้งแต่ครั้งก่อนโน้นนะครับ คลิปก่อนๆถ้าท่านไหนที่ติดตามก็จะเห็นนะครับ ว่าผมใช้มีดเล่มนี้ในการรีวิวนะครับ ก็ยังไม่ได้ลับคมเลยนะครับยังไม่ได้ลับคมเลย ก็คือ ก็จะมีร่องรอยของการใช้งานนะครับ ในพื้นที่ของตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ และทีนี้ สิ่งที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ก็คือ การใช้มีดเนี่ยนะครับ การใช้มีดในเรื่องของการรักษาคมเนี่ยนะครับ ทุกวันนี้เราอาจจะไปโยนความรับผิดชอบให้กับ เหล็กนะครับ โยนรับความรับผิดชอบให้กับเหล็กให้กับมีดในการรักษาคมนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับ เพราะว่าการรักษาคมเนี่ยนะครับ เกินครึ่งนะครับ เกินครึ่งก็คือ จะต้องเป็นหน้าที่ของผู้ใช้นะครับ ไม่ใช่หน้าที่ของเหล็กนะครับ จริงๆแล้วเป็นหน้าที่ของผู้ใช้ เพราะฉะนั้น ความรู้พื้นฐานในการใช้มีดเนี่ยของผู้ใช้เนี่ยจะต้องมีนะครับ จะต้องมี ในเบื้องต้นนะครับ ในเบื้องต้น เราก็ต้องทราบก่อนว่าอะไรยังไงนะครับ โดยธรรมชาติของเหล็กนะครับ โดยธรรมชาติของเหล็ก มันจะมีความอ่อนนะครับ โดย เราจะพูดถึงเรื่องของแร่นะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของแร่ เราจะไม่พูดถึง ความแข็งแบบ Rockwell นะครับ ซึ่งเราจะเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ ความเข้าใจคลาดเคลื่อนก็คือ ความหน่วยความแข็งแบบ Mohs scale กับแบบ Rockwell เนี่ยมันเป็นคนละหน่วยกันนะครับ มันมีการทดสอบลักษณะของการทดสอบเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับ หน่วยที่ บอกความแข็งเป็น Mohs scale นะครับ ก็คือ อันไหนที่มีความสามารถขีด วัสดุหรือขีดสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เป็นรอยได้นะครับ อันที่เป็นรอยจะถือว่าอ่อนกว่านะครับ อันที่ไม่เป็นรอยจะถือว่าแข็งกว่านะครับ ซึ่งมันจะมาตรงกับอันนี้นะครับ มาตรงกับอันนี้ก็คือ ตรงกับลักษณะของการสึกนะครับ การสึกของมีดนี่แหละนะครับ เพราะว่าเรากำลังคุยเรื่องถึงมีดอยู่นะครับ ถ้าสมมุติว่า เรา ดูในหลาย ๆ คลิปหลาย ๆ เบอร์หลาย ๆ อย่างที่มีการนำเสนอเรื่องของเหล็กที่เอามาทำมีดนะครับ เขาจะคุยกันถึงเรื่อง Rockwell นะครับ คำว่า Rockwell นะครับ เราจะต้องเข้าใจ ให้ตรงนะครับเราต้องเข้าใจให้ตรงว่า ค่าที่ความแข็งของ Rockwell เนี่ยมันเป็นลักษณะของการกดนะครับเป็นการกดลงไปแบบพื้นผิวนะครับการกดลงไปแบบพื้นผิวที่ไม่มีการพลิกที่ไม่มีการก็คือพูดง่ายๆก็คือกดลงไปที่แบบในพื้นที่แน่นๆนะครับแล้วตรวจดูการยุบตัวนะครับตรวจดูการยุบตัวว่ามันยุบตัวที่เท่าไหร่นะครับก็จะได้ค่าความแข็งออกมานะครับแต่พอนำเหล็กตัวนั้นมาใช้เป็นมีดนะครับ เราอย่าไปเข้าใจว่าเขาจะเอาคมมีดเนี่ยไปกดนะครับก็คือเราอย่าไปเข้าใจว่าเขาจะเอา มีดที่มันสำเร็จแล้วเนี่ยไปวางลักษณะตั้งคมแล้วก็กดลงอย่างนี้เพื่อทดสอบความแข็งมันไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อ เรานำมาใช้งานนะครับมันก็จะมีความคลาดเคลื่อนนะครับคลาดเคลื่อนในที่นี้หมายถึงนะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า คำว่ามีดคือ การที่นำเอาเหล็กมาทำให้มันบางบางจนถึงที่สุดนะครับบางจนถึงที่สุดในส่วนของยอดเพื่อที่จะให้มันคมนะครับเพราะฉะนั้น การที่มันจะสึกหรอเนี่ยนะครับการขูดการขีดการฟันหรือการโดนดินโดนหินอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะต้องทำความเข้าใจว่ามันบอบบางมากมันมีความสามารถที่จะ สึกหรอได้นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาทำความเข้าใจในเรื่องของมอสเกลก่อนว่าอะไรแข็งอะไรอ่อนนะครับ ก็ถึงแม้ว่าหินอ่อนนะครับถึงแม้ว่าคำว่าหินอ่อนมันก็จะมันแข็งอยู่มันก็ยังแข็งกว่าไอ้หน้าคมมีดของเราที่มันบางๆนะครับเพราะฉะนั้น การที่มันจะสึกหรอที่การที่มันจะกร่อยเนี่ยนะครับมันจึงมีสูงมากนะครับยิ่งมันจะมีข้อห้ามตายตัวหลายข้อนะครับสำหรับการใช้มีดที่คนโบราณห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือ ห้ามเอามีดเนี่ยไปฟันโลหะนะครับห้ามเอามีดไปฟันเหล็กห้ามเด็ดขาดเลยนะครับครูบาอาจารย์ก็จะเน้นย้ำว่าห้ามเด็ดขาดเลยนะครับห้ามเอามีดไปฟันเหล็กนะครับ ข้อ2ก็คือ ห้ามเอามีดเนี่ยไปขุดดินนะครับเดี๋ยวเราจะมาขยายความข้อห้ามต่างๆกันในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้เราเอาแค่หลังจากที่เราได้มีดมาแล้วนะครับหลังจากที่เราได้มีดมาแล้วเหล็กอะไรก็ไม่รู้นะครับก็คือ คนโบราณจะสอนว่าให้รักษาคมมีดให้สุดชีวิต นะครับรักษาคมมีดให้สุดชีวิตและทีนี้ การรักษาคมมีดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลักษณะของการฟัน เราต้องทราบว่าเราจะต้องฟันที่ไหนยังไงนะครับ จริงๆแล้ว ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับกรณีถ้าสมมุติว่าเราจะฟันในลักษณะ มันจะมีฟันในลักษณะฟันแบบ เหมือนฟันก็คือตัดไม้ทั่วไปนะครับก็คือตัด จากกิ่งใหญ่หรือโค่นต้นใหญ่ลงมาแล้วก็ตัดลอยในอากาศนะครับตัดลอยในอากาศหรือลักษณะของการจับตัด จับห้อยจับตัดจับเฉือนก็แล้วแต่นะครับทุกอย่างมันจะมีท่าทางของมันนะครับความรู้ในเบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องทราบก่อนว่า ไม้สรีระยังไงเราจะฟันด้วยองศาเท่าไหร่ให้มันปะทะกับไม้แล้วเราจะฟันท่าทางในท่าทางลักษณะยังไงนะครับนี่คือพื้นฐานเบื้องต้นนะครับพื้นฐานเบื้องต้นที่เราจะต้องทราบเพราะว่าถ้าเราทราบพื้นฐานเบื้องต้นนี้แล้วเนี่ย มันจะทำให้งาน1งานเราง่าย2นะครับ2มันจะทำให้คมมีดเราไม่เสียหายนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะมีกิ่งมะขามอยู่นะครับ ผมจะมีกิ่งมะขามอยู่3กิ่งนะครับ มันจะมีกิ่งมะขามอยู่3กิ่งนะครับกิ่งนี้เป็นกิ่งสดนะครับ กิ่งนี้เป็นกิ่งสดนะครับกิ่งสดมันก็จะมี คดคดงองอนะครับคดคดงองอ เราไม่ได้เห็นภาพมุมกว้างนะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นงองออย่างเงี้ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรา มีพื้นที่ที่จะ ลองได้นะครับเราก็จะลองนะครับ ในพื้นที่ที่ลองได้เราก็จะลองแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นไม้สดนะครับ แรงต้านมันไม่เยอะขนาดนั้นมันสามารถที่จะฟันลอยในอากาศได้นะครับ มันสามารถที่จะฟันลอยในอากาศได้ ลักษณะท่าทางของการฟันนะครับมันคดมาอย่างนี้ในขณะที่ตรงนี้มันก็คดมาอย่างนี้นะครับ การยกลอยนะครับ การยกลอย พื้นที่สมมติว่าผมจะฟันตรงนี้อ่ะมาร์กไปก่อนนะครับ ผมจะฟันตรงนี้ให้ขาดประมาณช่วงนี้แหละช่วงนี้มันอาจจะ มีความคลาดเคลื่อนนะครับ ผมว่าผมจะฟันช่วงนี้ให้ขาด ในขณะที่สรีระไม้มันเป็นอย่างนี้นะครับ มาอย่างนี้แล้วมันงอมาอย่างนี้นะครับงอมาแล้วมันก็งอไปอีกนะครับ แล้วทีนี้ การที่เราจะฟันมันให้ขาดนะครับ วิธีที่ ง่ายที่สุดก็คือ เราจะฟันในช่วงที่มัน แอนขึ้นมาตรงนี้นะครับก็คือในช่วงหลังของตรงนี้ โดยให้ตัวเนี้ย มันลงไปข้างล่างนะครับ ลงไปข้างล่างแล้วก็จับตรงนี้นะครับจับตรงนี้ในพื้นที่ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันละนะครับ ก็คือถ้าเป็นในส่วนของการฟันในอากาศนะครับพื้นที่ตรงเนี้ยนะครับ พื้นที่ตรงนี้กับพื้นที่ตรงข้ามสองข้างนะครับสองข้าง มันจะฟันได้ง่ายที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะฟันให้ดูนะครับ ด้านนี้ก็ฟันได้เหมือนกันแต่ว่า มันจะมีในส่วนของพวกนี้นะครับมีในส่วนของพวกนี้ เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมันก็จะฟันทำให้การฟันใช้แรงเยอะขึ้นนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเป็นในส่วนของหลังโค้งเนี่ยนะครับ ในส่วนของหลังโค้งเนี่ยเราจะเห็นว่าตรงนี้มันจะตรงลงมาใช่ไหมครับตรงนี้มันจะตรงลงมามันจะตรงกับทางที่เราฟันไปพอดีนะครับ เราเดี๋ยวจะฟันให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ พอองศามันได้มันก็จะ ฟันได้ง่ายนะครับผมไม่ฟันให้มันขาดทีเดียวเพราะว่ามีดมันจะโดนตรงนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะฟันตรงนี้นะครับ แล้วก็ฟันหลังนะครับหรือฟันท้องก็ได้นะครับแต่ถ้าเวลาเราฟันท้องเนี่ยตรงนี้มันจะงัดลงนะครับ ตรงนี้ ตรงน้ำหนักตรงนี้มันจะทิ้งลงแต่ในขณะที่การกระดกเนี่ยตรงนี้มันจะกระดกขึ้นนะครับเวลาคมมีดกระแทกมันจะกระดกขึ้นนะครับแต่ถ้าเราฟันตรงนี้นะครับ เราฟันตรงนี้น้ำหนักที่มันจะทิ้งลงนะครับแต่ถ้าสมมติว่า เราฟันฝั่งนี้นะครับเราฟันฝั่งนี้ มันก็จะง่ายขึ้นเห็นไหมครับเพราะว่าน้ำหนักมันทิ้งลงข้างล่างนะครับ นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับเป็นลักษณะนี้นี่คือมันในไม้ในลักษณะที่มีความไม่เหนียวมากนะครับเราต้องทราบด้วยนะครับว่าไม้ที่เราจะฟันเนี่ยมันจะสามารถฟันขาดไปในทีเดียวไหมหรือว่ามันจะกระชากมือนะครับ แล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่า เราจะฟันลักษณะให้ง่ายขึ้นก็หาอะไรมาลองนะครับหาอะไรมาลอง ก็จะใช้แรงได้น้อยลง นะครับใช้แรงได้น้อยลง พอมาถึงกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้มันเป็นไม้แห้งนะครับแน่นอนไม้แห้งมันจะมีความเหนียวมากกว่าไม้สดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ฟันในลักษณะหาไม้รองนะครับ หาไม้รอง เพราะว่าการหาไม้รองเนี่ยมันจะ ทำให้กำลังการเหวี่ยงของเราเนี่ยใช้ได้เกือบ 100% นะครับ ถามว่ามันจะฟันในลักษณะห้อยอากาศได้ไหมได้แต่มันใช้แรงเยอะและแรงกระชากมันสูงกว่านะครับซึ่งถ้ามีดที่ฟันเฉียงไม่ได้เนี่ยแรงกระชากมันสูงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองฟันให้ดูนะครับ จะฟันตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็ฟันได้นะครับแต่มันจะเหนียวนะครับเพราะว่าไม้มะขามเนี่ยมีความเหนียวนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าจะให้ง่ายที่สุดก็คือ หาอะไรมารองนะครับ ในการที่หาไม้มาลองในการฟันเนี่ยหนึ่งเป็นการ ง่ายในการตัดนะครับ ใช้แรงน้อยนะครับ ใช้แรงน้อยก็คือวางไม้ให้มันระนาบไปกับพื้นผิวตรงนี้นะครับอย่าให้มันลอยนะครับ ถ้ามันลอยเนี่ยมันจะ ใช้แรงเยอะขึ้นมันจะตัดยากนะครับ ทีนี้ถ้ากิ่งนี้นะครับ ถ้ากิ่งนี้แทนที่ผมจะฟันตรงนี้นะครับผมจะฟันตรงนี้แทนนะครับผมจะฟันตรงนี้ให้มันลงมาหาง่ามนี้นะครับ ให้น้ำหนักการฟันนี้มันค้ำลงมาตรงนี้นะครับมันก็จะฟันง่ายขึ้น แทนที่ผมจะฟันอย่างนี้นะครับแต่ผมจะฟันเฉียงนะครับผมจะฟันเฉียงให้มันลงมาหาง่ามอย่างนี้ นะครับเพราะว่าเวลาฟันปุ๊บเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวค้ำไว้นะครับแล้วก็ให้แรงเหวี่ยงเนี่ยมันลงมาที่ไม้ตรงๆนะครับพอเป็นตัวนี้ปุ๊บ ถ้าเราฟันเฉียงนี้มันจะฟันง่ายนะครับ เห็นไหมครับถ้าเราฟันเฉียงจะฟันง่าย โดยธรรมชาติของกฎธรรมชาติของไม้ยิ่งฟันเฉียงเท่าไหร่ไม้ยิ่งมีความหนาแน่นน้อยนะครับ พอขนาดมันใหญ่ขึ้นแทนที่เราจะฟันตรงๆนะครับแล้วก็ฟันเฉียงนะครับ เดี๋ยวผมจะฟันตรงๆให้ดูก่อนนะครับ ถ้าฟันตรงๆนะครับ เห็นไหมครับลงไปได้ครึ่งเดียวนะครับ ถ้าฟันตรงไปได้ครึ่งเดียวแต่ถ้าฟันเฉียงนะครับ เห็นไหมครับถ้าฟันเฉียงปุ๊บหักเลยนะครับในการฟันที่น้ำหนักเท่ากันนะครับ ตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับ ตัวที่รองนะครับ เพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีที่รองเนี่ยนะครับ เวลาที่ไม้เรามันขาดเนี่ย นะครับ เวลาที่ไม้ขาดเรามีดมันจะไปโดน ของแข็งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดินเป็นหินเป็นอะไรก็แล้วแต่นะเพราะฉะนั้นที่รองนี่สำคัญมากนะครับ ถ้าสมมติว่าการใช้งานมีดในกรณีที่ ใกล้ที่จะ โดนดินนะครับ โอกาสที่มีดจะโดนดินโดนหินเนี่ยนะครับ ถ้าสมมติว่ามีโอกาสเราก็หาอะไรมาขวางไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเวลามีดมัน แฉลบหรือมันพลาดจากไม้แล้ว ออกจากที่อื่นเนี่ยแล้วมันก็จะไปโดน มีดจะไปโดนหินโดนดินนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นข้อห้ามอีกอย่างหนึ่งก็คือห้ามให้มีดโดนดิน ห้ามฟันมีดลงดินนะครับ เพราะว่า ในดินเนี่ย มันจะมี สิ่งที่แข็งกว่าเหล็กนะครับ นี่เป็นเหตุผลที่ผมถึงพูดถึงเรื่องของแร่นะครับ ในดินมันจะมีสิ่งที่แข็งกว่าเหล็กนะครับ แม้จะเป็นดินร่วนดินทรายก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าในเหล็กของเราเนี่ย ในเงื่อนไขที่มีดสามารถลับคมด้วยมือได้นะครับ มันจะมีความแข็งน้อยกว่าทรายนะครับทรายหรือแร่ควอตซ์พวกควอตซ์พวกซิลิก้าเนี่ยพวกนั้นมันจะมีความแข็งอยู่เท่ากับ7นะครับถ้าเราเปรียบเทียบ แบบ Mohs scale นะครับ มีความแข็งเท่ากับ 7 ขณะที่เหล็กธรรมดาเหล็กทั่วไปที่สามารถลับคมได้ด้วยมือเนี่ย มันจะไม่ถึง6นะครับมันไม่ถึง 6 เพราะฉะนั้น ไอ้ตัวเนี้ยจะมีความสำคัญมากนะครับจะมีความสำคัญมากในค่าความแข็งแบบ Mohs scale เนี่ยนะครับมันจะ มีความชัดเจนมากกว่า Rockwell นะครับ ซึ่ง Rockwell เนี่ยใช้การกดนะครับ Rockwell ใช้การกด ถ้าสมมุติว่าเรามีอณูของทรายมีผลึกของแร่พวกหินลับมีดอะไรต่างๆ แล้วไปเอากดเนี่ยนะครับไม่ต้องกดครับหินบางก้อนนะครับ แค่เอาเล็บขีดมันก็ออกละนะครับ แต่ว่าในความที่มัน ผุๆแบบนั้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครที่ใช้หินมันปูก็จะทราบนะครับ เวลาคมมีดเราไถไปเนี่ยออกมาเป็นฝุ่นๆออกมาเป็นผงๆออกมาเป็นแป้งเลย แต่มันสามารถที่จะลับคมมีดได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นลักษณะของการกดมันก็จะไปเถียงกันตรงนั้นนะครับ มันก็จะไปเถียงกันตรงนั้น ตรงที่เอาไปกดแล้วหินมันแตก ก็จะไปสรุปว่า หินน่ะมันอ่อนนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นลักษณะของผลึกเล็ก ๆ ที่มันรวมตัวกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะเทียบค่าความแข็งเป็น Mohs scale เนี่ยจึงเป็นการที่จะเข้าใจง่าย และใกล้เคียงความจริงมากที่สุดนะครับ ในเบื้องต้นก็คือ การฟันนะครับ ก็คือการฟันนี่แหละการรักษาคมนะครับ มันไม่ใช่เราจะไปโยนความรับผิดชอบให้กับเหล็กอย่างเดียวนะครับ มันอยู่ที่การฟันด้วยนะครับ อยู่ที่ผู้ใช้งานนะครับ อยู่ที่ผู้ใช้งาน ก็ถ้าสมมุติว่าเราเจอสารคดีนะครับ เราไปดูสารคดีพวกคนป่าใช้มีด ในกลุ่มที่เขาเอาใบตองมาทำบ้าน เอาไม้กิ่งไม้ เอาดินมาทำบ้าน พฤติกรรมของการใช้มีดของเขาจะเป็นลักษณะหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเรามาดูในมุมมองของ หลังจากที่มีการพัฒนาขึ้นมา มีการสร้างที่พักอาศัย มีการสร้างเครื่องไม้เครื่องมือละเอียดขึ้นนะครับ การใช้มีดก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าเราจะโยนความรับผิดชอบให้กับเหล็กอย่างเดียวในการรักษาคมนะครับ ผู้ใช้ ก็คือ สิ่งสำคัญที่สุดในการที่จะรักษาคมมีดด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเราก็จะมาคุยถึงเรื่องข้อห้ามต่างๆปลีกย่อยนะครับ ที่เป็นข้อห้ามในการใช้มีดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ